นี่ลูกค้าครับวันนี้ อยากจะลองกินสดๆนะครับ
สดเลยวันนี้
เอา
ปล่อยให้มันโดนน้ำจิ้ม
ให้มันดูดจิ้มเข้าไปก่อนครับ อืม อืม
เข้ายัง
อ่ะเอาหัวจุ่มไปเลย จืดจืดจืดไปเลย นั่นแหละ อ่า พอแล้ว เข้าเลย ปุ๊บ <laughs> แค่นั้นเอง เป็นไง
อืม
หนึบๆไหม
อืม
ใช้ได้เปล่า
อืม
เออเห็นไหม <laughs> เออ เออยังไม่รู้เลยมันเป็นยังไงวะ
อ้วนเป็นยังไง
มันไม่กินเลย
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันหนึบหนึบ อืม
เอาเอาไอ้ลุงตัวนึงนะ
เออเอา
เก่งลุง
เออ นี่ลูกค้าครับวันนี้ ที่ว่าไปตก ไป ดำน้ำเกาะผีแล้วก็เที่ยวเกาะขามกับผมนะครับ แล้วก็พอดีพาไปตกหมึกแต่ว่าคือวันเนี้ยไปตอนน้ำมันลง ก็เลยไม่มีตัว ก็เลยไม่ได้ พอดีลองอยากกิน รอบดึกก็เลย ให้ดูครับ
ใครจะร้องไอ้ลุงเอาอะไร
ลำแต้นะบ่ามันมีกินเลยนะบ่าลุงลองจิ้มอ่ะเท่ไหมมันมีกินลองจิ้ม
มันต้องมันต้องกินทั้งตัวเลยมันเหนียวอ่ะ
เออบนเหนียวกินแล้วกบ
โอ้ยไปอู้ซาจีนซาเด็กตัวเขาใส่หลม
ซากินควายกินจุจุ
จุ
เอาเอา
ตัวเล็กไม่ได้เอาตัวใหญ่พี่แจ๊คลองเลยพี่แจ๊ค
อืม
ให้ลองก่อนเนี่ย
ตัวให้ไปดูใกล้ๆ
อันนี้ ตัวเล็ก
กลัวไหมกลัวไหม
เล็กๆมันไม่มีตัวเล็ก
ฟินฟิน
ก็ต้องหาหมอ
ได้ไหมพี่
อ่านี่ตัวเล็กอ้าว
เอาไม่ใช่
พี่จ๊อกมันลื่นน่ะ
มันลื่นมันลื่นจิ้มไปเลย
อุ้ยจะหลุดจะหลุด
อ่าให้มันจิ้มหัวไปนั่นแหละ
คนนึกว่าตีเดิน
จับไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละ นะประมาณนั้น
ตายไม่ตาย จับไม่ได้อ่ะ
สับเดี๋ยวอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ปึ๊บอืม เป็นไง
หวานไหมอืมหวานแท้
เห็นไหม อ่า
อร่อย ยิ้มมามาทั้งที
อืม
เจมาทั้งทีอย่าไปเวอร์ไม่อย่าชวนไปกินพัทยาคู่ขี้นี่มาเลิกกับน้องผมตัวหนึ่ง
เออ
จะไปแล้ว
ขนาดหัวน้องยังมากิน
ลำ
เออ ไอที่กินเนี่ยสองตัวเป็นหมึกหลอดนะมันหากินยากมากนะ หมึกหลอดที่เนี่ย
นี่หมึกอะไรครับเนี่ย
จะมีอีกตัวนึงเป็นหมึกหอม
อันนี้หมึกหอม
อ่าถ้าตัวเรียวๆแหลมๆจะเป็นหมึกหลอด
เป็นได้พอไอ้ลุงเอาอะไร
เออหมึกนี่หมึกหอม
อย่างเงี้ยเป็นเป็นได้
หมึกหอมนี่ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ครับ กินได้เหมือนกันหมดแหละมันก็เหมือนกัน
ถือไว้รอต้นอย่าเฮือแล้วถือไว้รอแล้ว
มาใจ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้หมึก
อ่าในหมึกหลอดอันเนี้ยกินได้เอ้า
ใจ
หมึกหลอดมันจะกรอบ
เหนียวมันเหนียว
เฮ้ยเชเอม
มันมาเหนียวมันมาล้ำเลยเนี่ย
มันเหนียว
ขนาดซาจีน
ทำไมจับไหมจับดิ
โอเคครับ
จับหลังมาดู จับจับหลังข้างในมันเป็นปลาหมึกกับลูก
ครับ
จั
จับหลังเนี่ยลุงก็จับเนี่ยลุงจับเนี่ยเห็นไหม
มันได้
ลุงจับเห็นไหม
มันเหมือนเกิดอย่างขึ้นในปาก
ลุงจับอยู่ลองจับดิเบบีก็จับแล้วนะแตะแตะเลยแตะแตะเลยแตะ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 
เลย
เอาเลย
เมื่อกี้นะเมื่อกี้
ชอบแปรรูป
ไม่ลำอ่ะ
อร่อยนะ
เอาตัวไปนะ
พี่ตาแถมตัว
โอเคนะครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
อร่อย